สวัสดีทุกคนทุกท่านเช่นเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนทุกท่านมาดูข้าวนาหยอดสำหรับปี สองห้าหกแปด ของเรานะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็อย่างที่เกริ่นให้ท่านดูในช่วงที่เราหยอดใหม่ๆนะครับเราก็จะหยอดไปช่วงวันที่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะวันที่หกหรือวันที่เจ็ดพฤษภาคมประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็น่าจะล่วงเลยมา สำหรับวันนี้ก็น่าจะสิบห้า สิบหกวันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนทุกท่านมาดูการเจริญเติบโตของเขานะครับภายใน สิบสี่ สิบห้า วันนะครับก็ค่อนข้างจะ เป็นที่น่าพอใจสำหรับคนที่หยอดสำหรับคนที่ทำนะครับโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยนะครับทำมาเหนื่อยแสนเหนื่อยนะครับแล้วก็โคตรจะร้อนนะครับ ในช่วงที่เราทำการหยอดนะครับ เรียกกันว่าช่วงกลางวันนี้แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับจะทำได้ก็แต่ช่วงที่ ช่วงเช้าเช้ามืดนะครับช่วงตีห้าครึ่งถึงประมาณสักเจ็ดแปดโมงนี่ก็แดดค่อนข้างจะแรงนะครับก็ส่วนตอนเย็นเราก็จะทำได้แค่เฉพาะช่วงห้าโมงเย็นนะครับพอหกโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ก็จะเริ่มจะท้องฟ้าเริ่มจะมืดแล้วฮะเราก็จะทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในพื้นที่ที่ไม่มากนักตรงนี้นะครับ เราก็ใช้เวลาหยอดไปสัก สองสาม วันนะฮะก็เนื่องจากเราทำได้แค่เช้ากับเย็นอย่างที่ บอกทุกคนทุกท่านไปข้างต้นนะครับ ส่วนระยะห่างของแต่ละแถวนะครับตามที่ทุกคนทุกท่านสังเกตเห็นก็จะค่อนข้างจะห่างนะครับก็เนื่องจาก บางจุด ที่เราทำในเวลาเช้าๆจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับถึงเดี๋ยวเราค่อยมาซ่อมเอาทีหลังก็ได้ถ้าเกิดเรา อยากได้ความถี่ให้มากกว่านี้นะครับ ส่วนแต่ละหลุมที่ลงนะครับก็หลายคนหลายท่านก็ถามกันเข้ามาครับ ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้แก้ไขที่เครื่องเลยนะครับเนื่องจากเวลาเราค่อนข้างจะน้อยนะครับไว้โอกาสหน้านะครับเราจะได้มา แก้ไขให้เขาลงสัก ห้า หก เจ็ดประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็ยังมีบางหลุมหรือบางจุดนะครับที่เขา ลงค่อนข้างเยอะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเรายังไม่มีเวลาที่จะแก้ไขตรงที่เครื่องหยอดของเรานะอพอถึงตอนนี้นะครับเราก็คิดว่า สิบสี่ สิบห้า วันเนี่ย เราก็คิดว่าน่าจะเอาน้ำเข้าให้เขาแล้วนะครับก็จริงๆแล้วมันต้องเอาเข้าตั้งแต่ เจ็ดวันถึงสิบวันแรกแล้วครับก็เนื่องจากเราไม่ค่อยได้อยู่ในพื้นที่นะครับ พอเรากลับมาในพื้นที่เราก็เห็นเขาเจริญเติบโตขนาดนี้ก็ต้องรีบเอาน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงเขานะครับก็เนื่องจากช่วงนี้นะฝนไม่ค่อยตกนะครับส่วนน้ำที่เราเอาเข้าในพื้นที่นะครับ ถึงยังไงพื้นที่เราเป็นพื้นที่ที่ ติดคลองนะครับแต่เราก็ไม่สามารถที่จะเอาน้ำคลองเข้ามาในพื้นที่ของเราได้นะครับก็เนื่องจาก ทางผู้นำชุมชนในพื้นที่เขา ขอความร่วมมือเกษตรกรทุกคนทุกท่านนะครับให้ งดใช้น้ำสาธารณะหรือน้ำคลองแถวแถวบ้านไปก่อนนะครับก็เนื่องจากเห็นเขาบอกว่ากลัว เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์จะไม่มีน้ำให้สัตว์กินนะครับเกรงว่าตรงนั้นเขาจึงรักษาแล้วก็ขอความร่วมมือมาณที่นี้นะครับ สำหรับทางเราก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับส่วนจะเป็นธรรมหรือไม่กับเกษตรกรคนที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ก็ให้ทุกคนทุกท่านใช้ดุลพินิจพิจารณาเองก็แล้วกันนะครับก็ ไม่เป็นไรในเมื่อเขาขอความร่วมมือมาเราก็ให้ความร่วมมือ ตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่เรื่องอที่ไม่ให้เกษตรกรเผาฟางในพื้นที่กลัวเกิดมลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งทางเราก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแต่ก็ยังมีบางคนบางพวกที่ ไม่ให้ความร่วมมือนักก็ไม่ใช่บางคนบางพวกก็มีส่วนใหญ่นะครับก็เป็นความจำเป็นของแต่ละคนนะครับส่วนในพื้นที่ของเราก็ได้ผลกระทบพอสมควรนะครับเนื่องจาก ไม่มีการเผาฟางนะครับแล้วก็เราทำนาหยอดก็ค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงครับทำให้เกิดผลกระทบกับเราเวลาที่เราหยอดลงไปก็จะโดนฟางโดนอะไรก็ เมล็ดข้าวลงไม่ถึงดินนะครับก็ไม่สามารถที่จะงอกขึ้นมาได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็แล้วกันไปนะครับปีนี้ครับ ตรงไหนที่มันขาดเหลือหรือมันมีช่องว่างเราก็สามารถเอา ต้นไหนหรือกลุ่มกอไหนที่มันลงเยอะๆครับไปสาไปซ่อมไปแซมเอาก็แล้วกันนะครับก็แล้วก็แล้วกันไปนะครับสำหรับปีนี้ ปีหน้าค่อยแก้ปัญหากันใหม่นี่แหละครับ ความเป็นเกษตรกรครับ จะไม่มีทฤษฎีอะไรที่แน่นอนและตายตัวครับก็ปรับเปลี่ยนไปตาม สภาพแวดล้อมและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ทีนี้เรากลับมาเรื่องน้ำในพื้นที่ของเรานะครับ ส่วนในพื้นที่ของผมเองนะครับ ผมก็จะได้เจาะบาดาลไว้แล้วนะครับ ส่วนถังบาดาลก็จะอยู่ข้างๆบ้านอีกฝั่งหนึ่งโน้นนะครับ เราก็ปล่อยน้ำดูดน้ำขึ้นมาจากบาดาลนะครับ ก็ใช้สายยางหรือท่อประมาณสัก หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ เราก็ออกจากท่อจากถังลงมาแล้วก็มาเริ่มปล่อยใส่ในพื้นที่ของเรานะครับ ทั้งพื้นที่ตรงนี้แล้วก็มีอีกพื้นที่หนึ่งอีกที่ข้างๆกันนะกับข้ามคลองไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้น้ำบาดาลของเราเองนะครับ ปล่อยลงในพื้นที่เพื่อรอฟ้ารอฝนนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ค่อนข้างจะทิ้งช่วงไปพอสมควรนะครับ ส่วนข้าวก็เริ่มจะงอกงามขึ้นตามลำดับนะครับ ตรงนี้ที่เห็นเขียวๆตรงนี้นะครับ ก็มีทั้งข้าวมีทั้งวัชพืชนะครับ ตรงนี้เราไม่ไม่ไม่ได้กลัวนะครับ เรื่องวัชพืชนะเพราะว่าโตขึ้นมาอีกหน่อยเราก็จะได้ตัดนะครับ ตัดให้เตียนเลยนะครับ แล้วก็ตัดแบบตัดทั้งข้าวทั้งหญ้าทั้งวัชพืชทุกอย่างนะครับ เราจะใช้วิธีการตัด เราจะไม่ใช้สารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในพื้นที่ของเรานะฮะ ซึ่งตั้งแต่เราทำนาหยอดมาเราก็ไม่เคยใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีในพื้นที่ของเราเลยนะครับ เราก็ทำมาตรงนี้ก็เป็นปีที่สามแล้วครับ ที่เราไม่ใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีในพื้นที่ของเรานะฮะ ทุกอย่างจะปลอดสารนะครับ ส่วนน้ำบาดาลในพื้นที่ของเรานะครับ เราก็จะใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์สามแผงนะครับ ดูดขึ้นไปตรงถังพักก็สูงประมาณสักเกือบเกือบสี่เมตรนะครับ แล้วเราก็ปล่อยน้ำลงมาในพื้นที่ของเรานะ ก็ใช้ รดต้นมงต้นไม้ใช้เป็นสปริงเกอร์รดมะพงมะพร้าวมะม่วงมะม่วงในพื้นที่ของเรานะครับ เราจะไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ เราใช้เป็น โซลาร์เซลล์เป็นถังพักนะฮะ บางส่วนเราก็แยกไปใช้ในครัวเรือนของเรานะครับสำหรับน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ รอดูในคลิปต่อไปนะครับ ก็จะพยายามอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้ดูการเจริญเติบโตและวิธีการทำนาหยอดของเรานะครับ ว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงเราทำยังไงนะฮะ ว่าเราใช้วิธีปราบวัชพืชยังไง บางคนบางท่านก็ถามเข้ามานะฮะ จะปรับ เครื่องยังไงลงให้ลงน้อยที่สุด ตรงนี้เราไม่มีเวลาทำนะฮะ เนื่องจากเรา ส่วนใหญ่บางทีเราก็ปฏิบัติงานหรือทำหน้าที่อยู่นอกพื้นที่นะครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็จะมาสักครั้งหนึ่งนะครับ หรืออาจจะเดือนละสองครั้งนะครับ และหลังจากนี้นะฮะก็อาจจะได้อยู่ในพื้นที่มากขึ้นนะครับก็เนื่องจากเราเริ่มจะมีนู่นนี่นั่นอยู่ในพื้นที่ของเราค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็จะใช้เวลาตรงนี้อยู่ในพื้นที่ของเราให้มากขึ้นนะครับและก็จะพยายามอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้ทราบเป็นระยะระยะนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชมรับฟังนะครับจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ท้ายคลิปก็ฝากทุกคนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆสวัสดีทุกคนทุกท่านครับ